สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรืออาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดกับชาววันจันทร์ที่เข้ามารับชมรับฟังเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับหมอหยุ่นก็ขอตั้งจิตอธิษฐานให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นนะครับจงบังเกิดขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาววันจันทร์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์หรือชาววันจันทร์นะครับดวงในเดือนสิงหาคมนี้นะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องการงานนะครับธุรกิจของท่านนะครับที่จะส่งผลไปถึงเรื่องการเงินผลประโยชน์รายได้รายรับของท่านที่จะมีเข้ามาในเดือนสิงหาคมนี้นะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวาลนะครับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจะสื่อพลัง ดวงถ่ายทอดผ่านมาทางไพ่ยิปซีไอ้พอได้อ่านพอได้รู้แนวทางในลักษณะใด บ้างนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรก การงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะส่งผลประโยชน์ผลการเงินผลรายได้รายรับต่อไปนะครับสิบถ้วยนะครับก็นำมาซึ่งความสุขอุดมสมบูรณ์นะครับกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับพลังแห่งความรักความสามัคคีนะครับก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นบุคคลในครอบครัวนะครับจะเป็น สามีภรรยาคนรักของท่านนะครับหรือจะเป็น บุตรหลานอะไรก็ตามในครอบครัวที่เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนส่งเสริมให้ท่านมีพลังในการที่จะขับเคลื่อนในการงานธุรกิจนั้นไปสู่ของความเติบโตสำเร็จสมหวังสมปรารถนาเพื่อนร่วมองค์กรนะครับก็เป็นมิตรไมตรีที่ดีนะครับที่มีความสมัครสมานสามัคคีเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับก็ส่งเสริมให้ตัวการงานธุรกิจของท่านนั้นสู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่พึงประสงค์นะครับหรือการงานธุรกิจที่ทำร่วมกับคนในครอบครัวเป็นทำอยู่กับบ้านก็ตามหรือเป็นธุรกิจกงสีนะครับก็มีความเติบโตสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ไปไปต่อมานะครับ The Devil นะครับ มีการทุ่มเทนะครับในการที่จะ ดูแลการงานธุรกิจของท่านนะครับให้เกิดความสำเร็จสมหวังเติบโตนะครับซึ่งอาจจะเป็นบางท่านเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาๆนะครับที่จะสร้างผลประโยชน์รายได้รายรับเข้ามามั่นคงรุ่งเรืองประเด่นเป็นพิเศษนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับที่จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับรายได้ผลประโยชน์ผลได้รับนะครับที่จะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองนะครับที่จะสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่เกิดจากความทุ่มเทเพียรพยายามอย่างเอาจริงเอาจังนะครับเรียกว่าไม่ได้ ละเลยนะครับก็มีบางท่านก็หมกมุ่นในสถานการณ์ของการทุ่มเทดูแลบริหารการงานธุรกิจของท่าน นะครับก็นำพาไปสู่ความ เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับบางท่านก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีนั้นบางทีท่านทุ่มเทจนมากจนเกินไปในเรื่องของหน้าที่การงานซึ่งบางทีอาจจะทำร่วมกับคนอื่นที่เขาไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของหน้าที่การงานนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะส่งผลให้เกิดเรียกว่าจากมิตรกลายเป็นศัตรูได้โดยที่ไม่รู้ตัวอาจจะไปสร้างความหมั่นไส้ความอิจฉาริษยา ความ อิจฉาตาร้อนอะไรขึ้นมาให้กับบางคนได้เช่นกันกับการทุ่มเท ของท่านนะครับอันนี้ก็ ต้องใส่ใจรายละเอียดด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับ อัศวินถือดาบนะครับ ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนนะครับที่อาจจะมีอะไรก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีเพื่อนร่วมงาน เข้ามาสะกิดอะไรแล้วก็ทำให้เป็น ทำให้ท่านเสียอารมณ์หงุดหงิดหงุนหนันปันเล่นได้เช่นกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีเป้าหมายนะครับในการที่จะไปสู่ของความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วบางท่าน ก็ระมัดระวังด้วยนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เป็นไฟแรงนะครับผู้ที่เข้ามาทำงานใหม่ๆเพิ่งจบใหม่ๆมาก็ตามนะครับหรือผู้ที่เข้ามาเริ่มต้นในการกองการ หาทำงานนะครับซึ่งอาจจะมีเรียกว่าเป็นช่วงของไฟแรงอาจจะทุ่มเทมากจนเกินไปในการเร่งปรารถนาอยากจะไปสู่ความสำเร็จเร็วๆจึงอาจจะมีใจร้อนไปบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับจากวันจันทร์ที่อาจจะต้อง คุมควบคุมสภาวะอารมณ์นั้นนะครับให้ อยู่ในสภาวะที่ใจเย็นๆรอบคอบแม้จะมีเป้าหมายในการทุ่มเทก็ตามในการที่จะพุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จก็ตามนะครับ The Magician นะครับท่านมีศักยภาพสูงนะครับในการที่จะแปลสถานการณ์ต่างๆอะไรที่เป็นวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาสในทิศทางที่ดีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ไปสู่ของความเติบโตสำเร็จได้ในทิศทางที่รวดเร็วที่พึงปรารถนานะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับหรือบางท่านนะครับในช่วงนี้อาจจะมีการพลิกสถานการณ์นะครับที่อาจจะเข้ามาเริ่มต้น อย่าง บางท่านก็แบบใจร้อนนะครับในการไปจับตำธุรกิจสีเทาๆอะไรเกิดขึ้นก็เป็นช่วงเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีนะครับแต่อาจจะใจร้อนก็ระมัดระวังเรื่องหมุนหันปันเล่นบ้างแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านอาจจะ ใช้ทั้งประสบการณ์ความรู้ต่างๆแล้วก็ผนวกกับความเกมโกงนิดๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามาเล่ห์เหลี่ยมนะครับในการที่จะพุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จความรุ่งเรืองของท่านโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นความต่างตรงอะไรมากมายนักถึงอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมแบบแฝงอะไรเข้ามาด้วยนะครับเพื่อพุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จของท่านราชาถือไม้เท้านะครับก็มีศักยภาพในการดูแลรับผิดชอบบริหารการงานสู่ความสำเร็จเติบโตในทิศทางที่ดีหรือช่วงนี้ได้รับโอกาสดีๆนะครับที่มีเข้ามากับโครงการอะไรใหม่ๆการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะครับหรือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจเห็นความรู้ความสามารถของท่านใน มีศักยภาพสูงนะครับก็มีความเชื่อใจก็มอบงานที่อาจจะเป็นตำแหน่งสำคัญ โครงการสำคัญสำคัญเข้ามาให้ท่านรับผิดชอบดูแลนะครับก็เป็นช่วงที่ได้รับความเมตตาปราณีจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจ นะครับที่มอบโอกาสดีๆเข้ามานะครับแล้วก็เจ็ด ไม้เท้านะครับ ก็อาจจะเป็นศัตรูสำคัญของชาววันจันทร์นะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็คือการใช้ต้องใช้ความพยายามทุ่มเทนะครับในการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันทุกสถานการณ์นะครับที่จะ ทำให้ เกิดความสำเร็จเรียกว่าตลอดทั้งสัปดาห์ในหนึ่ง ในเจ็ดวันในตลอดหนึ่งสัปดาห์นั้นอาจจะแทบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะครับเพราะว่าท่านอาจจะทุ่มเทก็ยังเดวิลขึ้นมาด้วยแล้วก็เจ็ด ไม้เท้านะครับที่เปลี่ยนพยายามแม้จะสู้เพียงลำพังก็ตามพร้อมที่จะ ขับเคลื่อนนะครับให้ไปสู่ของความสำเร็จอย่างต่อเนื่องจึงต้องใช้ความพยายามทุ่มเท นะครับที่จะ ไปสู่ความเติบโตหรือบางท่านอาจจะต้องทุ่มเทพอสมควรนะครับในการที่จะคว้าอะไรที่เป็นโครงการใหม่ๆโครงการใหญ่ๆสำคัญนะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ ที่ใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนี้ของการที่จะได้คว้าโอกาสของการเริ่มต้นนะครับไปสู่ความรุ่งเรืองต่อไปจึงอาจจะต้องตามให้มีการทุ่มเทพอสมควรนะครับเพื่อที่คว้าโอกาสงามๆเข้ามาที่จะสร้างผลประโยชน์ผลกำไร ให้เกิดขึ้นกับชาววันจันทร์นะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับเก้าเหรียญนะครับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในทุกช่องทางนะครับพลังของหุ้นส่วนพลังของเพศตรงข้ามหรือพลังของคนรักนะครับก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับที่เป็นความอบอุ่นและก็นำมาซึ่งเป็นพลังนะครับผลักดันขับเคลื่อนในสู่นั้นสู่ของการบริหารการงานธุรกิจของท่านนั้นสู่ความสำเร็จไม่ว่าจะในทั้งเส้นทางใดหลายๆเส้นทางก็ตามนะครับที่จะเกิดความสำเร็จและก็นำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอุดมสมบูรณ์ต่อไปในทิศทางการเงินที่จะได้รับผลตอบแทน เข้ามานะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ The Tower นะครับสถานการณ์ของการพลิกเปลี่ยนแปลงที่พลิกสถานการณ์รวดเร็วอาจจะมีอะไรเข้ามานะครับ ที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนด้วยในเดือนสิงหาคมนี้ที่ชาววันจันทร์จะต้องรับมือนะครับ นี่ก็ ไม่ว่าอะไรเข้ามาก็ตามนะครับอกดาบ ท่านจะรับมือแล้วก็แก้ไขสถานการณ์นั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับด้วยศักยภาพของท่านไม่ว่าจะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนไม่ต้องเจอต้องรับมือก็ตามนะครับท่านด้วยความเป็น The Magician จะรับมือสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยความรู้ด้วยความสามารถอะไรเข้ามาเป็นวิกฤตก็สามารถแก้ไขนะครับพลิกวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาสในทิศทางที่ดีที่จะไปสู่ของความเติบเจริญเติบโตหรือบางท่านอาจจะมีอะไรเข้ามาทำให้ต้องเดินทางในช่วงนี้แบบปุบปับฉับพลันทันด่วนในเดือนสิงหาคมนี้นะครับที่จะต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปรับหน้าที่ตำแหน่ง ต่างๆของท่านที่อาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับอย่างเช่นใน อาชีพเกี่ยวกับการพูดการ บรรยายอะไรต่างๆหรือนักวิทยากรนะครับที่จะต้องมีการเดินทางหรือเดินทางไปในเรื่องของการไปเจรจาอะไรสำคัญสำคัญนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับเพื่อไปหาคำตอบนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นเกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองนะครับภายใต้สำรับแปดเหรียญนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับมีงานที่จะสร้างผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามามากมายนะครับที่จะทำให้ท่าน ใส่ใจในรายละเอียดนะครับไม่ว่าธุรกิจสว่างนะครับที่ท่านทุ่มเทมองทุกสถานการณ์สิ่งเล็กสิ่งน้อยก็ไม่ได้เล็ดลอดแล้วก็จะเป็นธุรกิจสีเทาๆก็ตามนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นทุ่มเทสู่ความสำเร็จสู่ความรุ่งเรืองและก็พัฒนาต่อไปนะครับ ในความรุ่งเรืองมีโชคลาภในหน้าที่การงานที่ดึงดูดเข้ามามากมายออเดอร์เข้ามามากต่อเนื่องนะครับบางคนก็ขยับขยายในเรื่องของการงานที่เติบโตมากกว่าเดิมก็ติดต่อกับชาวต่างชาติในการทำธุรกิจก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางแบบฉับพลันทันด่วนขึ้นมานะครับซึ่งไปถึงต่างประเทศได้ด้วยเพื่อไป เคลียร์ไปเจรจาไป ตกลงต่างๆในเรื่องของการร่วมหุ้นกับชาวต่างชาตินะครับหรือสถานการณ์ของการพลิกโอกาสจากอะไรที่เป็นเคยเป็นวิกฤตนะครับก็เข้ามาเปลี่ยนพลิกสถานการณ์ของการงานธุรกิจของท่านนั้นนะครับไปสู่การพุ่งตัวอย่างรวดเร็วนะครับที่ออกจากสภาวะที่เคยมีปัญหานะครับแล้วก็ไปสู่ของโอกาสของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับก็ไปครับภัยตกทั้งแปดเหรียญเก้าเหรียญนะครับแล้วก็การพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ ดีต่อไปเดินหน้ากับความเจริญรุ่งเรืองนะครับที่ท่านนั้นสามารถพลิกวิกฤตนะครับให้เป็นโอกาสได้ในทิศทางที่ดีอย่างรวดเร็วแบบพลิกฝ่ามือก็ว่าได้นะครับของ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับใบต่อมานะครับนะ หนึ่งไม้เท้านะครับการเริ่มต้นสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีแม้จะอยู่ใน ภพของความ วินาศความเสียหายอะไรก็ตามนะครับก็จะได้มีการเริ่มต้นอะไรที่ดีๆนะครับไม่มีอะไรจะส่งผลให้เสียหายมีแต่แตกใบนะครับผลิดอกออกผลสู่ความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับที่บางทีก็มีไอเดียใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆนะครับข่าวดีๆใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติม เติมศักยภาพนะครับแม้จะมีความสามารถมากมายอยู่แล้วแต่ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมทักษะเพิ่มความแข็งแกร่งให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นในการที่จะดูแลบริหารการงานธุรกิจของท่านนะครับที่ทำให้มีคุณภาพคุณค่ามากยิ่งขึ้นพัฒนาอย่างต่อเนื่องเดินหน้าที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลได้รับรายได้ต่อมาในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ที่ขึ้นมาทั้งหมดนั้นทั้งไพ่ใต้สำรับและทั้งปีเปิดออกมานะครับก็มีสถานการณ์ในทิศทางที่ส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีบ้างในเรื่องของอารมณ์ร้อนใจร้อนอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เป็นไฟแรง ที่จบมาแล้วก็ทำงานใหม่ๆนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาก็ตามแบบปุ๊บปั๊บจับพลันทันด่วนแบบสายฟ้าแลบนะครับจะเป็นวิกฤตอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามแต่ด้วยความเป็น The Magician นะครับที่นักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสดีงามขึ้นมานะครับสามารถที่จะแปลสภาวะนั้นไปสู่ความสำเร็จสมหวังที่ท่านทุ่มเทด้วยความใส่ใจและก็เกิดความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นำมาซึ่งความสุขกับไพ่ใบแรกสิบถ้วยนะครับที่เต็มเปี่ยมด้วยความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์นะครับกับผลประโยชน์ผลได้รับรายได้เข้ามาอย่างพึงพอใจ ในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งเติมพลังความสุขให้กับทั้งตนเองและครอบครัวนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินของชาววันจันทร์บ้างนะครับว่า จะ มีอะไรที่มั่นคงทางการเงินแค่ไหนและมีอะไรที่ต้องป้องกันต้องระมัดระวังด้วยหรือเปล่านะครับ ใบใบแรกเปิดขึ้นมานะครับสามไม้เท้านะครับการรุกคืบหน้าที่จะทำให้ท่านนั้นดึงเงินเข้ามามากมายการเจรจาการพบปะกับหลายๆฝ่ายออกสังคมนะครับมีโอกาสสร้างเส้นทางทางการเงินที่ดึงดูดเข้ามามากมายนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้วาจาเป็นทรัพย์นั่นเองนะครับในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามามากมายนะครับสร้างความเติบโตรุ่งเรืองเพราะว่า The Magician ในเรื่องของการงานก็เป็นผู้ที่มีวาจาเป็นทรัพย์อยู่แล้วนะครับในการที่จะใช้วาจาการสื่อสารการเจรจาในการสร้างรายได้รายรับผลประโยชน์ในอาชีพก็ดึงดูดเงินเข้ามามากมายเงินตราจากต่างประเทศนะครับก็มีโอกาสถูกดึงดูดเข้ามาแล้วก็การขยายความเติบโตในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านอย่างต่อเนื่องนะครับก็ ทั้งคุณภาพทั้งประสิทธิภาพและก็ขยายอาณาเขตกว้างๆก็ดึงดูดเงินเข้ามา มากมายนะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับเงินตราจากต่างประเทศที่เข้ามานะครับหรือบางท่านเงินที่อาจจะมาจากความเป็นความตายของผู้อื่นด้วยนะครับหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตของผู้อื่นนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับสู่การ เงินที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เงินตราจากประเทศต่างประเทศด้วยนะครับที่จะมีเข้ามาก็อย่างที่กล่าวนะครับทั้งสามไม้เท้าแล้วก็ไพรเรตขึ้นมานะครับโอกาสของดึงดูดเงินจากต่างประเทศเข้ามานะครับหรือเงินที่เป็นเงินเกี่ยวกับความเป็นความตายของผู้อื่นใครที่มีสภาวะทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับแปด ถ้วยนะครับ ก็จะทำให้ท่านออกจากสถานการณ์นั้นได้ในทิศทางที่ ดีนะครับที่จะไปสู่ทิศทางการเงินที่รุ่งเรืองต่อไปนะครับอะไรที่ไม่เติมเต็มทางการเงินจะกลับเขาจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มนั่นเองนะครับ The Fool นะครับ ที่อาจจะมาจากงานอิสระงานฟรีแลนซ์นะครับที่เป็นโครงการใหญ่ๆนะครับที่มีเข้ามาก็อย่างที่กล่าวบางทีท่านนั้นได้มีโอกาสทุ่มเทนะครับในการคว้าโครงการอะไรใหม่ๆใหญ่ๆเข้ามาเริ่มต้นนะครับทำให้ท่านนั้นมีพลังในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามามากมายนะครับทำให้มี ชีวิตที่สดใสทางการเงินนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับที่เดอะโฟขึ้นมานะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นผมได้เงินมามากก็อาจจะใช้จ่ายเปลือนได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ไปไปต่อมาเดอะเลเวอร์นะครับ สายอาชีพที่มากกว่าหนึ่งเส้นทางที่มีเข้ามานะครับแม้จะมีตำแหน่งมั่นคงอยู่แล้วที่ได้รายได้ได้รับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับบางท่านก็จะมีในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวอะไรเข้ามาเป็นรายได้หรือบางคนก็อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่ใหม่เข้ามานะครับทำให้เป็นเพิ่มเส้นทางของการมีรายได้รายรับเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าในเรื่องของโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานนะครับที่มีเข้ามานะครับเป็นเส้นทางที่นอกเหนือไปจากที่เดิมมีอยู่แล้วหรือธุรกิจใหม่ที่เข้ามานอกเหนือจากธุรกิจเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับที่จะดึงดูดเงินรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องหรือเงินที่มาจากโชคลาภพอประมาณพอปานกลางนะครับที่เข้ามาเติมเต็มอาจจะไม่ค่อนมากมายอะไรก็ตามแต่ก็เข้ามาสร้างความพึงพอใจได้อาจจะถูกหวยโดยเบอร์แบบพอประมาณหรืออาจจะเป็นพลังแห่งความรักความเสน่หานะครับที่อาจจะส่งเสริมเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูให้ท่านได้รับต่างการเงินเข้ามานะครับสิ่งในสู่ทิศทางสู่ความพึงพอใจนะครับแล้วก็เงินตราจากต่างประเทศป้ายใต้สำรับนะครับ The World นะครับผลการทำธุรกิจของท่านในทุกรูปแบบนะครับการเชิงการค้าพาณิชย์การตัวการท่องเที่ยวการสื่อสารธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับหรือจะเป็นผลต่างเกษตรกรรมที่ส่งผลผลิตออกนอกประเทศได้ นะครับก็ดึงดูดเงินจากต่างประเทศเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ด้วยความเป็นราชาถือเหรียญนะครับที่สร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นต่างการเงินที่ได้รับรายได้ผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องเงินก้อนโตๆก็อย่างที่กล่าวนะครับบางท่านนั้นก็มีโอกาสในเรื่องของการมีโชคมีลาภนะครับกับโครงการใหญ่ๆก็อย่างที่กล่าวนะครับที่คว้าโอกาสดีๆนะครับที่จะดึงดูดเงินหรือเงินที่มาจากการมีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามาก็ได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับก็เรียกว่าท่านสามารถดึงดูดเงินเข้ามาทั้งเงินตราในประเทศเงินตราต่างประเทศใครที่เคยมีสภาวะ ต่างการเงินนะครับที่ทำให้ทุลักทุเลสะดุดบ้างอะไรบ้างหรือบางทีขอความช่วยเหลือผู้อื่นไม่ได้บ้างท่านจะก้าวออกจากสภาวะนั้นนะครับแล้วก็การเงินจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่มั่นคงนะครับที่จะเกิดความ คล่องตัวต่างการเงินนะครับที่ผลงานก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นมีความเติบโตใส่ใจในการที่ขยันหมั่นเพียรมากยิ่งขึ้นขยันถูกที่ถูกทางนำเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับก็ทำให้ความเป็นเสถียรมั่นคงทางการเงินนั้นสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขสำราญเบิกบานใจที่มีเงินคล่องดูแลทั้งตัวเองและครอบครัวให้มีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เพียงแต่ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายเท่านั้นเองนะครับที่บางท่านนั้นชาววันจันทร์บางท่านอาจจะใช้จ่ายอาจจะลืมคิดหน้าคิดหลังนะครับก็ต้องมีการรอบคอบนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะใช้จะจ่ายอะไรนั้นสิ่งสำคัญคือการตัดสินใจนะครับที่จะท่านจะต้องดูแล การที่จะซื้อจะจ่ายเงินออกไปนั้นให้คิดพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับจะทำให้ท่านนั้นไม่ค่อยฟุ่มเฟือยทางการเงินก็เรียกว่าเซฟเงินไว้ได้ พอในทิศทางที่มั่นคงนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นไม่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยที่โดยที่ใช้ไปแล้วก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรมากมายนะครับอันนี้ก็เพียงแต่ต้องระมัดระวังแต่อย่างไรก็ตามทิศทางการเงินไปในทิศทางที่ดีพัฒนาในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นใครเคยมีปัญหาทางการเงินนะครับก็จากสภาวะนั้นนะครับแล้วก็เงินหลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มวาจาเป็นทรัพย์นะครับที่จะดึงดูดเงินเข้ามามากมายหรือธุรกิจอ่านฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับที่จะเข้ามากับผลรายได้รายรับหรือโครงการใหญ่ๆนะครับที่มีเข้ามาเติมเต็มทางการเงินให้มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างของชาววันจันทร์นะครับ The Empress นะครับ ความรักที่มีความอบอ้อมอารีเมตตาปราณีเกื้อกูลในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งความสุขความสำราญเบิกบานใจนะครับคนโสดก็มีโอกาสพบรักดีๆนะครับพบกับคนใจดีที่คบกันไปด้วยความรู้สึกดีๆที่จะพัฒนาสู่การเป็นคู่ชีวิตในอนาคตได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ก็มีความรักที่อบอ้อมอารีเมตตาปราณีเกื้อกูลต่อกันในการที่จะดูแลใจใส่มีโอกาสดีสำหรับบางคู่นะครับในเรื่องของการที่จะมีข่าวการตั้งครรภ์ก็มา จัสติกนะครับความเหมาะสมความคู่ควรในความรักความสัมพันธ์ที่มีการดูแลกันอย่างเอาใจใส่นะครับบางท่านก็สร้างความเชื่อมั่นของ ความรักความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีการ จดทะเบียนสมรสสำหรับคนที่ยังไม่เคยจดทะเบียนสมรสนะครับหรือคนที่คบอยู่นะครับก็มีโอกาสในการที่จะตัดสินใจจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นได้ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับหรือคนที่โสดนะครับมีโอกาส พบความรักที่ดีๆที่จะเดินหน้าต่อไปสู่การ จดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตคู่ในอนาคตต่อไปเดอะมูนนะครับ สถานการณ์ของความวิตกกังวลสำหรับคนโสดบางคนเช่นกันนะครับที่บางทีกลัวกับสถานการณ์ของความรักในโลกปัจจุบันนี้นะครับที่บางทีก็หวาดระแวงไปจึงยังต้องตั้งกำแพง ยังตั้งการ์ดเอาไว้นะครับก็ยังไม่เปิดเส้นทางความรักความสัมพันธ์เข้ามาก็ยังนั่งอยู่บนหลังความโสดนะครับ The Hermit นะครับบางคนนั้นก็ไปใฝ่ใจในเรื่องของหลักธรรมะนะครับที่อาจจะไม่ ค่อยมาใส่ใจในเรื่องของความรักนั่นเองหรืออาจจะไม่ถึงวัยไม่ถึงเวลาของการที่จะพบรักนะครับจึงอาจจะต้องโสดต่อไปหรือไม่ค่อยพบปะผู้คนสักเท่าไหร่ไปพยายามจะดีดออกมานะครับ อัศวินถือถ้วย นะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับโอกาสของคนโสดที่จะได้พบรักเกิดขึ้นนะครับไพ่ใบแรกและก็ใบ ที่ห้านะครับในเรื่องของรักที่ดีๆบางคนเดินทางมาอยากจะมอบความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนที่ผ่านๆมานะครับที่ยังไม่เจออาจจะมาพบมาเจอในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับจากวันจันทร์ที่จะพบใครโอบอ้อมอารีเมตตาใจดีคุยกันแล้วถูกอกถูกใจนะครับในการที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นให้เดินหน้าสู่ความสดใสในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการจดทะเบียนสมรสในอนาคตได้เช่นกันอย่างที่กล่าวมานะครับและก็บางท่านก็อาจจะมีโอกาสพบกับรักใหม่ๆเริ่มต้นใหม่ๆกับรักเก่าๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับรักเก่าที่เคยจางหายไปแล้วหรือพบกับเพื่อนเก่าๆนะครับที่ควับ จากการด้วยการเป็นเพื่อนแล้วก็กลับมาเจอกันครั้งนี้ใหม่ก็อาจจะได้เปลี่ยนสถานะการเริ่มต้นอะไรที่ดีๆนะครับพลิกแปลงสถานการณ์จากความเป็นเพื่อนของการสร้างโอกาสใหม่ๆในความรักความสัมพันธ์ให้กลายเป็นความรักของคู่รักต่อไปนะครับที่เจอกันแล้วพูดจากันด้วยความรู้สึกเสน่หาพึงพอใจก็ทำให้มีการยกระดับนะครับจากความเป็นเพื่อนกลายมาเป็นคู่รักเป็นแฟนกันต่อไปที่จะพัฒนาต่อไปที่จะไปสู่ของการเป็นคู่ชีวิตแต่งงานสมรสกันต่อไปในอนาคตก็เป็นการ เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคบกับเพื่อนเก่าๆที่มาเจอหรือรักเก่าๆที่เคยจางหายกันไปแล้วก็จะกลับมาสร้างสถานการณ์กันใหม่นะครับที่จะครั้งนี้ก็ที่จะพัฒนาไป สู่การและก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วด้วยนะครับในความรักความสัมพันธ์ในการเจอครั้งนี้นะครับที่ทำให้ ความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่ของทิศทางของการใช้ชีวิตคู่การแต่งงานกันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะไพ่ที่เปิดออกมาก็ในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามานะครับส่วนคนโสดนะครับบางท่าน ก็อาจจะมีสถานการณ์ของความวิตกกังวลอยู่ในสถานการณ์ของความรักโลกปัจจุบันนะครับจึงไม่แน่ใจในสถานการณ์ความรักนะครับที่จะ มีเข้ามาแล้วสร้างความกดดันหรือจะมีเข้ามาแล้วนำให้เกิดความสุขนะครับจึงไม่ค่อยตัดสินใจในเรื่องของการที่จะมีรักหรือไม่มีรักก็คงอยู่แบบโสดๆต่อไปอย่างมีสง่า นะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะได้รับการดูแลใจใส่ก็อย่างป้ายใบแรกขึ้นมานะครับมีความอบอ้อมอารี ใจดีซึ่งกันและกันแม้จะมีบางสถานการณ์นะครับของบางคู่ที่อาจจะมีเข้ามา ในความวิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์บ้างอะไรก็ตามนะครับแต่ก็จะมีการรู้จัก ดูแลความรักความสัมพันธ์ให้เกิดความเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับด้วยการทุ่มเทด้วยพลังแห่ง ความรู้สึกที่ นำหลักธรรมะเข้ามาดูแลนะครับหรือบางคนก็ มอบความหวานความโรแมนติกอะไรในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้สภาวะของความ วิตกกังวลนั้นนะครับได้รับการคลี่คลายอย่างรวดเร็วนะครับที่จะพัฒนาไปให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าสู่ความสดใสนะครับก็สร้างโอกาสดีๆออกจากวิตกกังวลแล้วก็ไปสู่การเริ่มต้นของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในความรักความสัมพันธ์พัฒนาอย่างรวดเร็วที่มอบด้วยความรู้สึกด้วยภาษารักภาษาดอกไม้ที่มอบให้กันนะครับจากคู่รักที่มีความกังวลนะครับจะได้รับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงรวดเร็วไปสู่ความสุขสดใสนั่นเองนะครับส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลใจใส่อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีด้วยความหวานด้วยความโรแมนติกนะครับสดชื่นแจ่มใส บางคู่ก็อาจจะดูแลกันด้วยหลักธรรมะนะครับก็ทำให้มีความพึงพอใจซึ่งกันและกันในความเป็น ใช้ชีวิตแบบสันโดษคู่นะครับที่เดินหน้าต่อไปด้วยความสดใสนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ของผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ